สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ วันนี้มากับดวงความรักชาวราศีพิจิก ประจำปักหลังมิถุนายน 16-30 มิถุนายนนะคะ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 15 ธันวาคมนะคะ ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ เราลองดูเรื่องราวมันก่อนนะคะ ช่วงแรกเป็นความรักคนโสดนะคะ ช่วงที่ 2 คนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุย ฝากชาวราศีพิจิกนะคะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะ คนโสดตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง 7 ถ้วย คนโสดพิจิก มีคน อยากพูดอยากคุยกับคุณอาจจะมากกว่า1คนด้วยซ้ำนะคะ เขาชอบอาจจะมาจีบแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเนื้อหอมเลยทีเดียวนะ แต่ทำไมคุณถึงดูแบบเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะสนใจเท่าไหร่นะคะ คนคนนั้นที่เข้ามาอาจจะมาจากในสายงานนะคะ หรือมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีคนกลาง มีพ่อสื่อแม่สื่อ <laughs> มีพ่อสื่อแม่สื่อชักนำให้มารู้จักกันนะคะ อาจจะหลายคนด้วยซ้ำนะคะ อาจจะหลายคน แต่ว่าชาวราศีพิจิก มันเหมือนกับว่าคุณมีความหวาดระแวงสูงมากค่ะ มีความหวาดระแวงสูงมาก คุณค่อนข้างที่จะกังวลใจไม่กล้าละสินะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยผิดหวังมา เราเคยเสียใจมานะคะ ตอนนี้สองจิตสองใจอยู่กลัวโดนหลอกก็กลัวนะคะ ความรู้สึกของคุณนี่ต้องบอกว่าไม่ชัดเจนเอาซะเลยนะคะ ด้วยหน้าไพ่ไม่ได้มีไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ชัดเจนของคุณนะ มีแต่ความรู้สึกว่ารู้แหละว่าเขาชอบเรา รู้แหละว่าเขาอยากคุยด้วย แต่ว่าเราเองเราไม่ค่อยกล้า เราระแวง เรารู้สึกว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะ พลังงานของความระแวงสูงมาก กลัวโดนหลอก กลัวเจ็บ กลัวผิดหวังเหมือนเดิมนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแผลเก่ามันเพิ่งจะหายนะ ประมาณเนี้ย ลังเลสุดๆเลยนะคะ ลังเลไม่กล้าที่จะตัดสินใจว่าจะคบหรือจะคุยหรือจะอะไรดี มันก็เลยเหมือนกับกักกักอะค่ะนะคะ คนโสดพิจิก แล้วปักหลังมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้าง 9 เหรียญขึ้นมาใบแรก ชาวราศีพิจิก 9 เหรียญมันเป็นไพ่คนโสดนะคะคุณนะโอ้ยยังโสดอยู่นะคะ 5 ไม้ ก็ 5 ไม้ 5 ดาบ โสดแบบมีความวุ่นวายใจ 5 ไม้ 5 ดาบบ่งบอกถึงความวุ่นวายใจ บ่งบอกถึงปัญหานะคะ บ่งบอกถึงว่ารับรองว่าคุณไม่โอเคแน่นอน หนึ่งละอาจจะเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ถูกสเปค หรือบางท่านแหมเรื่องราวเก่าๆมันยังไม่จบเลย เรื่องราวเก่าๆมันยังค้างคาอยู่ในใจ ยังเป็นช่วงที่ต่อสู้กับหัวใจตัวเองยังไม่ดีเลยเนี่ย The Star ค่ะ ต้องการเวลาในการเยียวยาหัวใจอีกอยู่นะคะ ชาวราศีพิจิก ขอฉันอยู่แบบโสดๆก่อนได้ไหม9เหรียญ The Star ไพ่คนโสด แต่เป็นคนโสดที่รู้สึกว่าฉันอยู่แบบนี้ก็ดีนะคะ อย่าเพิ่งมาทำให้ใจฉันวุ่นวาย อย่าเพิ่งมาแบบว่าข้องเกี่ยวกับเรามากมายนักนะคะ ทำงานอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับบ้าน อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน แล้วก็มีความสุขกับตัวเองนะ สันโดษค่อนข้างที่จะรักสันโดษนะคะ แต่ ก็ยังต้องการเวลาในการที่จะแบบว่าทำให้หัวใจเราเข้มแข็งเหมือนเดิมนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ ยังนิ่งๆอยู่ค่ะ ได้ราชาเหรียญ ก็ดูจนกว่าจะมั่นใจ ไม่รีบร้อน ราชาเหรียญต้องบอกว่า ความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าสมมติว่า คนที่ไม่ทำให้คุณยอมรับนับถือ คนที่ไม่ทำให้คุณยอมรับว่าคบแล้วต้องดีแน่ๆเลยคนนี้ประมาณเนี้ย คุณก็ไม่สนใจนะ คุณจะดูท่าทีจนกว่าจะเห็นท่าทีของเขาชัดเจนว่าเขาจริงใจจริงจัง แล้วก็จะจีบคุณจริงๆ แล้วคุณพร้อมจริงๆด้วยนะ มันอาจจะเป็นช่วงปักหลังมิถุนายนที่คุณพยายามจะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวนะ ให้เงินเยอะๆรวยๆก่อนนะคะ มันมี9เหรียญมีราชาเหรียญด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเรื่องเงินเงินทองทองสำหรับคุณเนี่ยสำคัญมาก <laughs> โอเค ก็มีความสุขดีนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้ความวุ่นวายใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเรื่องราวเก่าๆก็อาจจะยังมีอยู่บ้างนะคะ ส่วนความรักใหม่ยังไม่ได้มีการพัฒนานะคะ มาดูในส่วนของคนมีแฟนกันบ้างค่ะ คนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณหน่อยนะคะ ได้10ไม้นะคะ1ถ้วย1ถ้วย1ไม้ ทำไมเป็น1ถ้วย1ไม้ มีทั้งเลข10นะคะ แล้วก็เลข1ค่ะ Wheel of Fortune 2ดาบ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์หนึ่งละอาจจะเพิ่งเริ่มต้นไม่นานมากนะคะ เพิ่งเริ่มต้นไม่นานมาก แต่ว่ามันดูเหมือนกับว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจอะค่ะ 2ดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่จะต้องตัดสินใจ แต่ว่ายังไม่สามารถตัดสินใจได้ ตัดสินใจอะไรได้บ้าง ตัดสินใจพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่ง Wheel of Fortune บ่งบอกถึงว่าความสัมพันธ์มันต้องไปต่อข้างหน้าค่ะนะคะ ใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ คบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว คือมากกว่าเพื่อนแล้วนะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนพิเศษของกันและกัน เป็นแฟนแล้ว ใครบางคนอาจจะต้องการว่ามันต้องไปอีก step หนึ่งแล้วนะ นะคะ พอพูดพอคุยกันนะคะรู้สึกว่าใครคนใดคนหนึ่ง คือบางทีขออนุญาตมองว่าสมมติว่าชาวราศีพิจิกคุณอยากไปอีก step แล้วแต่แฟนคุณดูนิ่งๆเงียบๆนะคะอาจจะเป็นความไม่พร้อมของเขาเขายังไม่สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ The Hermit 10 ไม้อาจจะบอกถึงใครบางคนสนใจเรื่องงานมากกว่าสนใจเรื่องชีวิตด้านอื่นเขาอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการงานหรือยังเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาสำหรับความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปอีก step หนึ่งเช่นอาจจะต้องมีการเปิดตัวกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมซึ่งนั่นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มลังเลแล้วเริ่มไม่สบายใจว่า จะไปต่อได้ไหมหรือจะยังไงนะคะเรื่องงานมาค่อนข้างที่จะมีผลกับคุณสองคนใครบางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ต้องบอกว่าใครบางคนไม่พร้อมจริงด้วยแหละ มันมีอัศวินไม้ขึ้นมาอัศวินไม้เป็นไพ่ของคนที่ยังสนุกกับงานสนุกกับการเดินทางสนุกกับอะไรใหม่ๆการผจญภัยใหม่ๆยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครจริงๆจังๆเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรือไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ตัวว่าเขายังไม่สามารถที่จะดูแลใครแบบจริงๆจังๆได้ นะคะหรือบางทีบางท่านนะอาจจะบอกว่าแต่คบกันมานานแล้วอ่ะแม่หมอแสดงว่าคบกันมานานแล้วแต่ความสัมพันธ์ไม่ไปไหนมาไหนเพราะว่า แฟนคุณยังไม่ได้สนใจในการที่จะทำให้มันแบบว่าไปต่อนะคะ ทีนี้มาดูกันว่า แล้วปักหลังมิถุนายนนะคะจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ปักหลังมิถุนายนค่ะได้3ถ้วย ได้ Judgment 4ดาบ2ไม้ค่ะ แล้วก็2เหรียญแหม2ไม้2เหรียญเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นไพ่ ที่บ่งบอกถึงการที่ใครบางคนกำลังพยายามจะตัดสินใจนะคะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจขึ้นมาแต่4ดาบดันเป็นสภาวะที่หยุดนิ่งนั่นหมายความว่ายังไม่สามารถตัดสินใจได้แล้วก็มีความลังเลสุดๆนะคะลังเลคือไม่รู้จะทำยังไงอย่าง2เหรียญต้องบอกว่าจะไปซ้ายไปขวายังไม่รู้เลยจะเดินต่อหรือจะถอยหลังนะคะในขณะ อีกฝ่ายนึงอาจจะรู้สึกว่าอยู่นิ่งๆเงียบๆคุณ2คนอาจจะมีระยะห่างนะคะในช่วงปักหลังมิถุนายนอาจจะเหมือนกับว่าอยู่ในพื้นที่ของใครของมันเหมือนอาจจะคุยกันว่าโอเคล่ะเราก็พิจารณาดูก็แล้วกันนะประมาณเนี้ยมันมี3ถ้วยกับ judgment นะคะ3ถ้วยกับ judgment แม่หมอมองว่ามีโอกาสจะได้พูดคุยอะค่ะมีโอกาสจะได้พูดคุยจะได้ปรึกษาหารือจะได้ร่วมกัน ทบทวนหรือถกกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเราว่าเอ๊ะปัญหามันอยู่ตรงไหนคุณมีปัญหาตรงไหนทำไมถึงจะไปต่อไม่ได้คุณไม่พร้อมตรงไหนนะคะแล้วจะแก้ได้ไหมถ้าสมมติว่าแก้ตรงนี้ไม่ได้เราจะทำยังไงมันเป็นเรื่องของการที่จะพูดคุยทบทวนความสัมพันธ์แล้วก็จะมาปรับว่า จะแก้ไขปัญหาได้ไหมแน่นอนว่าความรู้สึกดีๆของคุณสองคนยังมีให้กันอยู่นะคะเพียงแต่ว่า มันต้องพยายามที่จะแก้ปัญหาแก้ความคับข้องใจแก้สิ่งที่มันกวนใจอยู่ คุณน่ะไม่สบายใจแน่นอนอยู่แล้วเพราะคุณไม่มั่นใจว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะคะเขา จะโอเคกับเราไหมยังจะไปต่อหรือเปล่านะคะมันดูแต่ต้องบอกว่าแฟนคุณค่อนข้างจะนิ่งนะแม่หมอรู้สึกว่าเขาจะนิ่งแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ความวุ่นวายใจมีแน่นอนนะคะความวุ่นวายใจมีแน่นอนซึ่งอาจจะเป็นจากแบบ เพราะว่า จะไปต่อก็ดูเหมือนไม่พร้อมแต่ถ้าจะเลิกก็เหมือนกับก็รักอยู่นะ <laughs> คือคุณสองคนคือด้วยหน้าไพ่อะ แม่หมอมองว่าไม่เลิกอะค่ะแต่ว่าจะทำยังไงถึงจะได้พูดคุยจะได้เคลียร์ปัญหากันนะ3ถ้วยนะคะ1ดาบ judgment มันเป็นไพ่ของการที่ ความรู้สึกดีๆที่ยังมีนะอาจจะได้นัดพบนัดพูดนัดคุยนัดเจรจาเพื่อคลายไอ้ข้อข้องใจแต่ว่าต้องระวังนะคะระวังการใส่อารมณ์ที่ มันมากจนเกินไปคือบางทีอาจจะมีปัญหาว่า คุณอยากคุย พยายามจะนัดคุณรู้ว่าเขาว่างคุณรู้ว่าช่วงนี้เขาอยู่กับที่เขาไม่ได้ไปไหนนะคะคุณอยากพูดอยากคุยแต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะคุยมันมี4ดาบ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการพยายามติดต่อพยายามพูดคุยปัญหาอาจจะมีตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็ได้นะพอไปปักหลังมิถุนายนก็ยังมีปัญหาอีกเหมือนแฟนคุณไม่ค่อยอยากจะคุยไม่รู้ว่ามีการหลบหน้าหลบตามีการหลบแบบ ไม่กล้าเผชิญหน้าเพราะว่าไม่มีคำตอบให้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังว่าบางทีอารมณ์มันขึ้นนะคะไม่พอใจหงุดหงิดโมโหนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็มีโอกาสอยู่นะคะมีโอกาสอยู่ที่จะได้พูดได้คุยกันต้องมีความเชื่อมั่นนะคะชาวราศีพิจิกมันมีราชินีไม้ขึ้นมานะคะคุณอาจจะต้องเชื่อมั่นว่าโอเคละถ้าคุณเชื่อว่ามันต้องไปต่อได้มันต้องแก้ได้นะคะเราต้องเข้าใจกันในท้ายที่สุดนะไม่ได้ไปไหนหรอกเราก็ต้องเชื่อเช่นนั้นแล้วก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เราเชื่อมั่นนะคะ มี The Tower นะคะ4ถ้วย คือจริงๆแล้วมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะคะอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้หน่อยคือตอนนี้มันอาจจะเร็วไปที่จะตัดสินใจเร็วไปที่จะพิจารณาในความสัมพันธ์คือสิ่งที่เป็นปัญหาของคุณสองคนมันอาจจะเกิดขึ้นแบบค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะทำให้อาจจะคุณอาจจะตั้งหลักได้แต่ว่าแฟนคุณอะ <laughs> อาจจะแบบว่า ตั้งหลักไม่ทันและตอนนี้เขาอาจจะกำลังแบบว่าพิจารณาอยู่ให้เวลาเขาหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะให้เวลาเขาหน่อยในความสัมพันธ์นะปักหลังมิถุนายนคุณไม่ต้องพยายามที่จะเข้าไปมีส่วนในชีวิตของกันและกันมากยังไม่ต้องยึดติดยังไม่ต้องแบบว่าเนี่ยเธอเรายังเป็นแฟนกันอยู่นะเธอจะมาทำแบบนี้ยังไม่ได้นะเราไม่เอานะคะเราต้องปล่อยให้เขามีอิสระในการคิดมีอิสระในการตัดสินใจ ตัวเราเองเราก็มีอิสระเช่นเดียวกันนะคะ ในการพิจารณาซึ่งถ้าเราปล่อยวางได้ว่า เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา เขาจะพิจารณาจะตัดสินใจจะอยากจะอยู่กับตัวเองจะอยากอยู่เงียบๆยังไม่พร้อมจะคุยก็ให้เขาทำไปนะคะ ถ้าสมมติว่าเราปล่อยวางตรงนี้ได้ เราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้น สบายใจมากขึ้น ไม่ยึดติดไม่ยึดเหนี่ยว ไม่พยายามที่จะดึงให้ใครมาติดอยู่กับเราตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยวางได้ก็ปล่อยนะคะ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเนาะ เดี๋ยวก็จะได้พูดได้คุยมันก็จะมีความชัดเจนขึ้นมาเองนะคะ ดึงเอาความเชื่อมั่นตัวเองขึ้นมานะคะ มีราชินีไม้กับ9เหรียญ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น คุณมีเสน่ห์ด้วยนะ แต่เป็นแต่ว่าพอเจอสถานการณ์แบบนี้ที่มันตั้งหลักไม่ทันนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้คุณแบบว่ามีความหวั่นไหวและหรือแสดงอาการอ่อนแอออกมานะ แต่จริงๆคุณเข้มแข็งมากพอนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวราศีพิจิก เอาละปักหลังมิถุนายนก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็โอกาสหน้านะปักแรก กรกฎาคมนะคะ ก็ค่อยกลับมาพบมาเช็คดวงความรักกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ